ครับพี่น้อง พี่น้อง อยู่วัดภูหินสอครับ เป็นตาเบิ่งหินแปลกๆ ครับพี่น้อง เบิ่งเลย เป็นฮูเลยครับ โอ้ย นี่ เป็นตาเบิ่งพี่น้อง เป็นวงเลย วงหินครับพี่น้อง เบิ่งเลย กว้างเลยพี่น้อง ว่ามันถ้ำก็มีเหมือนครับ เป็นวงสอดอยู่ครับ เบิ่งเลย เนาะ งึดเนี่ย ถ้ำอยู่ทางในพี่ ทางเทิงครับ เป็นตางึดอยู่พี่น้องเนาะ โอ้โห ไม่เคยมา ไม่เคยเห็นนะ เพิ่งเคยเห็นครับ เคยเห็นพี่น้อง หมดเลย ที่หินสอด หินสอดครับ เป็นฮูออกไปพุ้น แปลกอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งมุมนี่ครับ เบิ่งเอานี่ นี่ เป็นฮูหินสอดครับพี่น้อง แปลกอยู่พี่น้อง ที่ถูกกดไลค์กดแชร์เด้อ